สบายดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่า มี คนลักลอบวางยาช้างนะครับ แต่น้องช้างของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แม่แก้วนะครับ อาการก็ ดี
ปกติดีครับ
ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดูแม่ขันต่อกันเลยนะครับ นี่แม่ขันควานเอ็กกำลัง อาการของทั้ง3เชือกของเราก็ปกติดีนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับผม วันนี้นะครับ มาสำรวจพื้นที่นะครับ เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่า มีช้างล้มเพราะ มีคน ลักลอบวางยาช้างนะครับผม เราก็มาเช็คอาการช้างของเรานะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละเชือกนะครับ เดินมาตรงนี้ก็เป็นพลายมงคลน้อยนะครับ อาการดีนะครับไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เอาหน่อยเอา อาการดีไหมมงคลน้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับกับลูกชายของเรานะครับ คิดหอดแม่ขันบ่อยู่ไกลแม่ขัน เดี๋ยวเราก็จะ พา ไปดูแม่ขันต่อ แล้วก็พังแม่แก้วนะครับ เห็นไหม ไปหน้าต่อนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ พังแม่แก้วแล้วก็ พังขันเงินนะครับผม เมื่อเช้าควานหลายบอกว่า มี ข่าวลับลอบ วางยานะครับ ควานหลายไม่ได้มานะครับวันนี้ให้ควานลิง เป็นมือกล้องนะครับ เราก็มาเฝ้า ดูอาการ ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ อยู่ทางไหนเนาะ แม่ขานอยู่ทางใดแม่ขาน ก็ ตอนนี้ควานเอ็กก็ ไปดูนะครับ ไปดูแม่ขันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแม่แก้วนะครับ ควานอาร์ตก็มาพอดีเลยนะครับ ควานลิงมาช้านิดนึงนะครับ ทั้งสองมา ก่อนนะครับมาดูอาการช้างก่อน เป็นยังไงควานอาร์ต
สบายดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่า มี คนลักลอบวางยาช้างนะครับ แต่น้องช้างของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แม่แก้วนะครับ อาการก็ ดี
ปกติดีครับ
ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดูแม่ขันต่อกันเลยนะครับ นี่แม่ขันควานเอ็กกำลัง นี่แม่ขันก็เดินออกมากับควานเอ็กนะ อาการเป็นไงควานเอ็ก
เปล่าครับเปล่าก็ไปฮะมงคลหน่อยครับ
ฝากไปหามงคลหน่อยเป็นห่วงมงคลหน่อยบ่แม่ขัน แม่ขันก็อาการปกติดีนะครับผม ก็รู้สึกดี ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะพาน้องๆช้างของเรา ไปดื่มน้ำ อาบน้ำกันนะครับ ไปเลยแม่ขันไปเลย นี่แม่ขันเจอลูกชายแล้วครับ เป็นห่วงมากนะครับ แม่ขันเป็นห่วงมากนะครับ เช็คอาการลูกชายนะครับ ลูกชายเป็นไงบ้าง สบายดีไหม นอนหลับดีไหมนะครับ ลูกชายก็บอกว่า แม่เป็นอะไรครับ สบายดีครับ อาการของทั้ง3เชือกของเราก็ปกติดีนะครับ แล้วเราจะ